7 คำพูดที่ควรหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากดูไม่มีวุฒิภาวะ หลายครั้งเราอาจไม่ได้ตั้งใจพูดอะไรแย่ๆ แต่คำพูดบางคำอาจทำให้คนอื่นมองว่าเราไม่มีวุฒิภาวะ ดูขาดความรับผิดชอบ หรือแม้กระทั่งขาดความเข้าใจคนรอบตัว วันนี้ผมอยากชวนคุณมาเช็ค 7 คำพูดที่ควรเลี่ยง และควรพูดยังไงแทน เพื่อให้เราดูเป็นคนที่โตขึ้น เข้าใจคนอื่น และน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ 1. ก็แค่ล้อเล่นน่า เคยไหมครับ เวลาเผลอพูดบางอย่างที่ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ แล้วเราตอบกลับด้วยคำนี้ มันเหมือนเป็นการบอกว่าความรู้สึกของคุณไม่มีค่านะ เพราะฉันไม่ได้จริงจัง คำที่ควรใช้แทนคือ ขอโทษครับ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ผมไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ การยอมรับว่าอีกฝ่ายรู้สึกไม่ดี และพร้อมจะเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นสัญญาณของความเป็นผู้ใหญ่ที่ชัดเจนมากครับ 2. ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ ในที่ทำงานหรือการทำโปรเจกต์ร่วมกัน บางคนจะรีบปกป้องตัวเองทันที แม้มันจะไม่ใช่ความผิดของคุณจริง ๆ ก็เถอะ การพูดแบบนี้มันไม่ช่วยให้ปัญหาถูกแก้ไขเลยครับ ลองพูดว่า มาดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วช่วยกันแก้ปัญหานี้ดีกว่า คนที่โตแล้วจะมองทางแก้มากกว่าการหาว่าใครผิด 3. ฉันก็เป็นแบบนี้แหละ คำนี้ดูเหมือนไม่ยอมรับความคิดเห็นหรือคำแนะนำเลย บางทีคนพูดแบบนี้เพราะรู้สึกไม่มั่นใจหรืออยากปกป้องตัวเอง ลองพูดว่า จริงครับ ผมเองก็ยังมีอะไรที่ต้องปรับอยู่เหมือนกัน แค่ยอมรับก็แสดงให้เห็นว่าคุณพร้อมจะเติบโตแล้วครับ 4. ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับฉัน พูดแบบนี้ทีไร บรรยากาศมักเย็นลงเสมอ มันฟังดูตัดสัมพันธ์ ไม่ใส่ใจ และไม่อยากช่วยเหลือเลย แทนที่จะบอกว่า ไม่รู้ ลองพูดว่า เรื่องนี้ผมยังไม่แน่ใจครับ แต่เดี๋ยวลองหาข้อมูลให้นะ มันแสดงให้เห็นถึงน้ำใจและความรับผิดชอบ แม้ในเรื่องที่ไม่ใช่ของเราโดยตรง 6. 5. แล้วไง ใครแคร์ บางคนใช้คำนี้เพื่อปกป้องตัวเองหรือแสดงความเหนือกว่า แต่จริงๆ แล้วมันทำให้คนฟังรู้สึกว่าเราไม่มี empathy เลย ลองพูดว่า ขอบคุณนะครับที่บอก เดี๋ยวผมจะลองคิดดูอีกที การเปิดใจฟังแม้จะไม่เห็นด้วย ก็ยังดูดีและมีวุฒิภาวะมากขึ้นครับ 7. เดี๋ยวค่อยทำ คำนี้เป็นต้นเหตุของงานค้างและปัญหาบานปลาย ยิ่งพูดบ่อย คนอื่นจะเริ่มไม่ไว้ใจในความรับผิดชอบของเรา เปลี่ยนใหม่ว่า เดี๋ยวผมจัดให้ภายในบ่ายนี้เลยครับ ระบุเวลาให้ชัด แสดงความจริงใจในการจัดการ สรุปคำพูดบางคำอาจดูเล็กน้อย แต่สะท้อนภาพลักษณ์ที่ใหญ่โตมากในสายตาคนอื่น หากคุณอยากดูเป็นคนมีวุฒิภาวะ น่าเชื่อถือ และมีพลังในการสื่อสารมากขึ้น ลองเริ่มที่คำง่ายๆ ที่คุณใช้ในแต่ละวันนี่แหละครับ พูดให้คิดฟัง